มาบ่ได้ผมก็เอาไปนั่น ของอร่อย พอบ้านไปเก็บไปได้กับเพิ่นขั้นเก็บเขาก็เอาน้ำจิ้มนี่จุ่ม
มายามใดเนาะ
ครับ
มายามใดก็เต็มอยู่ไข่มดแดงนะคะ
ไข่มดแดงนะครับ ชิมได้ครับชิมครับแซ่บๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทายนี่ดูรีวิวนี่ดูเพราะว่ามันแซ่บ
ราคาแซ่บนะครับเนาะ
นี่เพิ่นด้านคือเพิ่นเก็บก้อนแล้วครับ
ขายดีขายหมดแล้วแม่แซ่บแห้งเลยขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ร้านเนี่ยเหรอครับ
มาย้ำไหนกินเจ้านี่
ที่ร้านเนี่ยแล้ว
เอา
จำเบิ้งครับจำเบิ้ง
ขายหมดแล้วบ่แม่
ขายหมดแล้วจ้ะ
อ้าว
วันนี้ขายดีค่ะ ขายดีวันนี้ขายดี
มื้อนี้วันอาทิตย์มื้อนี้วัน
ไปหาไม่ใหญ่เลยคุณได้ผม
มาทิตย์นะครับ
งวดนี้ก็ได้บอก
ไม่ใหญ่อันหาสามอัน 03น่ะ
ไปอยู่สิไปอยู่
คุณแม่คนนั้น
หมานบ่
ได้อยู่ค่ะค่ะมาหาแม่สาย
ว่าเลข
แม่สายขายจักจั่นเด้อบัดนี้บ่ได้ขายหนังเด้อบัดนี้กับฮวก
ของแม่เพิ่น 03ของเพิ่น
หนังบนแล้วเลยมีจักจัน
ฮวก ฮวกฮวกฮวก
แสดงว่าขายหลากหลายเนาะแม่เนาะ
นี่แม่สายแม่สายนี่เป็นเจ้าของเลขมีที่มา เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งเด้อค่ะ
จันมาทองเจ๊ะเลยครับสดๆเนาะ ฟอดฟอดฟอดฟังเสียงฟังเสียง
ไปกับผ่านไปผ่านมาเขาก็รู้ได้ว่าเป็นแม่สาย
ฮะ
ไปกับผ่านไปผ่านมา
นี่แม่สายเลขมีที่มานะคะ
สายถือกล้อง
งวดที่ผ่านมานี่เลขเพิ่นตรงๆไม่ต้องกลับบนล่างนะคะงวดถัดขึ้นไปหันบ่ได้ทายเพิ่นเขาบนเขาล่างนะคะงวดถัดไปที่มันออก43กับ95เฮาบ่ได้มาทายถ้ำพึ่งทายถ้ำงวดที่ผ่านมา เข้าตรงๆบน03นะคะ แม่ ผู้เอามานี่ถือบ่
จักรจันทร์
ถือว่า
5 บาท
แล้วก็หัว
อ๋อ
ได้ทุนคืนนี่แหละมัน
50 บาท
งวดละ 50 บาทอ๋อถือ 50 บาท
หลาย แม่เห็นบนลำแล้วไม่ได้ ทุนคืน
ได้ทุนเหมือนกันว่า
จะทุนนะครับ
ได้ทุนคืนเพราะว่ามันหลายตัวเนาะ
อันนี้แม่สายนะครับเด้อ
แม่สายว่าได้แตะทุนมันบ่ได้ออกบนออกล่างมันออกแตะบนก็เลยได้แตะทุนนะคะก็มี
แม่สายดี เข้าบนเข้าบน
เดี๋ยวนะคะมี FC โอนมาให้อยู่เดี๋ยวนะคะ
ได้แต่ทุนคืนไม่ได้กำไร
ถ้าว่ามาทางนี้แสงสิบ่ไกลปานใดเดี๋ยวลบมาทางนี้ก่อน
FC ไม่ประสงค์ออกนามฝากมาให้แม่สาย500 บาทเดี๋ยวนะคะ
นี่ที่ประสงค์ออกน้ำนะครับร่วมทำบุญผ่านช่องนนทิยานะครับ
บาทได้ 3,000
500 บาทนะครับ
แม่สาย
มาจากไหน
แม่สาย FC ไม่ประสงค์ออกนามฝากมาให้500 บาทนะคะ
วัดเดียวป่ะนี่
ฮะ
วัดดีป่ะนี่
บอกมาต่อกันเลยดีเนี่ย
หวัดดีขอบคุณเพิ่นแน่
จ้าขอบคุณจ้า
นี่นะ
ก็ให้
ทอดมือแม่สายเราเด้อครับเด้อ
มันมาเนาะเขา
แต่งวันหน้าจังเอามันมาแล้วเกาวันหน้า
เอาว่าอยู่เดี๋ยวนี้เลขบ่ทันมาบ่แม่
มาแล้วมันมาทันเฮ็ด
อ๋อมาแล้วบ่ทันเฮ็ด
อ๋อ
วันหน้าจะไม่เอา
ให้เฮ็ดกั้นกองให้เหลือน้อยๆท่านได้เฮ็
อีหยังนี่
จักรจันทร์ครับ
ดให้มื้อใดแม่มื้อใดสิได้ FC สิได้รอ
บ่ได้มาโลด
กองได้แรงมากเลย
จัก 2-3 มื้อได้บ่
หวกกล่องเท่าใดแม่
มากกว่าอร่อย
กล่องละ100
เอาแม่2-3มื้อได้บ่
ได้
อ๋อประมาณ2-3มื้อเนาะ
เอาชั่วมือก็ได้
ให้คือเก่ามันบ่ค่ะยืนยันให้ FC ดีใจแน่
มันก็
เอาคือเอา
ปีนึงมันมีสองงวดพวกเขา
ปีนึงสิรุดแค่2 งวด
1 ปีหลุด2 งวด
แมน
โอเคครับ
ปี67หลุดจังงวดไป
หลุดงวดเดียว
ปี 67หลุดแล้ว1
งวด
งวด
แมน
งวดที่ผ่านมาเขาตะบนเนาะ
ของแม่นี่ คือบ่ต้องกลับแม่นบ่ครับ
บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับดิ
ไม่ต้องกลับ
ส่วนมากบ่ได้กลับ
ของ มือเขาโอ้
เออสองสามมื้อจังมาก็ได้
จังมา
คันบ่มาวันเสาร์หน้าเนาะคนได้หลายเนาะ
เดี๋ยวเซลเบอร์โทรไว้อยู่
เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวสิขอเบอร์แม่ไว้เด้อเพราะว่าตามกัน
แม่แล้วว่าขันเขาบนเขาล่างแม่แล้วจะได้กำไรงวดนี้มันเขาตะบนแล้วก็ได้ทอทุนนะคะเพราะว่าแล้วว่าเราถือ50 บาท เราบ่ได้ซื้อเบิดทุกโต
งวดก่อนจังไดงวดบนล่างจังได
อ๋อถ้าเขาบนล่างจังได้กำไรหลายใช่ไหม
คันงวดใดมี10โตมีคูมได้หลาย
นี่เด้อค่ะตัวจริงเสียงจริงแม่สายเลขมีที่มานะคะเห็นแล้วบ่เห็นเลขอันนั้นหรือบ่
ตามนั้นเลยครับเด้อ
เสียง
เอาข้อมูลเก่ามาให้เพิ่นเบิ่งนะ
มันมี FC ใหม่ FC เก่าบ่เห็นดิ
ครับ
ที่ใหม่ที่เก้านะครับก็ได้เห็นแนวทางในหมดก้อนห้องแม่วาดนะครับเออแม่วาดนะครับขอโทษแล้ว
แม่สายแม่สาย
แม่สายนะแม่สายแม่สาย
สาย
ไปเปลี่ยนซื้อให้เพิ่นไหมล่ะ
เจ๊สาย
นี
แม่สายนะค่รับ
ข้อมูลของเพิ่น
สมมติเก่าแม่สายนะครับ
เลขมีที่มามันหลายคู่แต่ว่าให้ซื้อบนล่างบ่ต้องกลับนะคะมันก็เข้า03ตรงๆนะคะเข้า03บนนะคะ
ไม่
ล่างบ่เข้า
ได้กลับง่าย
บ่ได้กลับยากแล้วว่าบ่ต้องกลับ ถ้าเข้าโตกลับถือว่าบ่เข้า
แต่มาตัวกลับถือว่าบ่เข้าเพิ่นมา
มีหนึ่งชุดสองงวดนะครับสำหรับ
ตรงๆเลยของแม่สายนะครับ
มันแต่บนล่าง
งวดนี้งวดวันที่16 มีนาคม
ช่วยได้จ้าและนนทิยาพารวย
แม่เราก็ยืนยันว่าจะให้คือเก่า
2567 นะครับ
เราเคยเห็นจำเนาะอยู่โทรศัพท์เนาะ
ฮะ อ๋อในโทรศัพท์
แต่เรามันก็เป็น
บ่ฝันเลยบ่แม่ แต่ละงวดนี้บ่ฝันมีแต่เฮ็ดสูตร
ฝัน บ่ฝันจักเที่ย
บ่ฝันจักเที่ยมีแต่เฮ็ดสูตรเอาเลย
เฮ็ดเอา เฮ็ดเอาก็ซื้อ
ขายหมดทุกมื้อบ่นี่ขายหมดทุกมื้อบ่
ขายหมดทุกมื้ออยู่
ขายจักขายสัตว์บกกับสัตว์น้ำเด้อพี่น้อง
วันขายหนัง
ขายหวกกับขายจักจั่น
ขายนี่พอ
จักจั่น
เปิดขายให้ดีกว่าให้เปิดขาย
ขาย ก็ปันเจ้าของเพิ่นนำคนละ200 คนละร้อยจ้ะร้อยเดียว ร้อยเดียว มันมีหยังได้เคียงเลย
ใช่ได้น้ำเขาบ่ล่ะแม่
อันนี้ก็ร้อยเดียว
เอาน้ำแห้งบอกค่ะมันใส่ถุง
290
แห้งใส่ถุงอีกค่ะ
ขายดีดีค่ะ ข้างๆนี่ก็มีไข่มดแดงนะคะ
ค่ะ
อาหารบ้านๆ
นี่190
แม่เอาใส่ถุงเอาเลยเด้อผู้ใดบ่ใส่ถุงบ่ได้
นี่190อันนี้180เนาะ
เอาผู้ใดเอาน้ำกลมน้ำบ่
ไข่มดแดงไปก้อยไปแกงได้แม่
190
190
80
เป็น200 270 270
สรุปเลข เลขแม่สายเลขมีที่มาอย่างบ้านมาเด้อค่ะทาจัก2-3 มื้อนะคะแม่สายก็ยืนยันแล้วว่าจะให้คือเก่านะคะ ก็ขอขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนามฝากมาให้แม่เพิ่นก็ให้แล้วเด้อค่ะถึงมือแล้วนะคะ
คนละยาย
แม่อยู่บ้านนี่อยู่บ่บ้านใด
บ้านคำโอ
โอ้
เจ้าคนบ้านไหน
บ้านน้องแว้ง
โรงเรียนม่วงเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
แฟน <laughs> คนบ้านเดียวกัน
ในบ้านน้ำกัน
ไล่ไปไล่มาว่าแม่นลูกเป็นหลานซั่นบ่
บ้านคนไกล
บ่
พอลงไหลนะครับเด้อ
นะคะสรุปว่าแม่จะยืนยันจะมาให้คือเก่าเนาะแม่เนาะใจเย็นๆนะคะ2-3 มื้อนะคะ
อันนี้ของอร่อยไหม อร่อยเดียว
ไปเบิ่งของปลาน้ำกันเด้อค่ะ
ไปหมดค่ะ
ไข่หมดไข่หมดพี่น้อง
บอกมาเด้อ
เรื่องของปลาเด้อพี่น้องมีจักรจันทร์มีไข่มดแดงนะ FC กับคอมเมนต์มาเอ๊ะถ่ายอะไรให้ดูก็ไม่รู้ทำให้อยากกลับบ้านนะคะสงกรานต์กลับมาเด้อพี่น้องกลับมาบ้านเฮานะคะมากินอาหารบ้านๆนะคะมีหอยนาหอยโข่ง หอยปังแมงดา เขียดนะคะ ผักติ้ว รังผึ้งก็มีนะคะ อ้าวสรุปเลขแม่สายเลขมีที่มางวดนี้ยังไม่มานะคะเดี๋ยวค่อยติดตาม2-3 มื้อนนทิยามา